พระแผ่นแผ่นแผ่นดินไหว แล้วพวกเราจะเป็นยังไงต่อไปเนี่ย โอ้ ทุกคน แม้ว่าเราจะไม่สามารถรู้ชะตากรรมที่รออยู่ข้างหน้าได้ ข้าก็ยังอยากจะร้องเพลงจนถึงวาระสุดท้าย โปรดฟังเพลงของข้าด้วย เพลงนี้ เป็นเรื่องราวการเดินทาง รอบโลกของคนสองคนที่มักจะ เรื่องราวของอัศวินที่แม้จะอยู่กับท่ามกลางการผจญภัยที่เสี่ยงอันตราย แต่ก็ยังคงมีใบหน้าเปี่ยมยิ้มที่ดูใสซื่ออ่อนโลก แล้วเจ้าหญิงน้อยที่เขาคอยปกป้อง ข้าอยากจะร้อง เอาจริงๆมันก็คือเรื่องราวของเอ้ย <laughs> เรื่องราวของเราหรือเปล่า นั่นไง มันก็คือเรื่องราวของเรานั่นแหละ อืม อ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ โอ้โห ไม่ได้อัดคลิปมานานเลย ก็น่าจะประมาณหนึ่งอาทิตย์ได้นะครับ คือผมไม่ได้อู้นะ จริงๆผมบอกไว้ในชุมชนแล้วไม่รู้ว่าคนเห็นมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ย ผมจะมีเซอร์เซอร์ <laughs> เซอร์ไพรส์ แต่ผมไม่บอกนะว่ามันคืออะไร ไม่งั้นมันจะ มันก็ไม่เซอร์ไพรส์สิถ้าบอกใช่ไหมเออ แต่จริงๆแอบ spoil ไปแล้วนะ ใน อ่า อี พี ไหนนี่แหละ ไม่บอกเลยกัน เดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยแล้วกัน ไป ผมไม่ให้วิ่งด้วย
最上階だ。
ถึงชั้นสูงสุดแล้ว
この通路の先に
ถ้าผ่านทางเดินนี้ไป
玉座が。
ก็จะเป็น
ダークメイガスはそこにいるはず。
บัลลังก์ เวทมินคงจะรออยู่ที่นั่น
あなたが、
ครับว่าไงครับ
あなたが戻ってきてからの
ช่วงเวลาสั้นๆหลังจากที่เจ้ากลับมา
短い時間、
อ่า
私は昔に戻ったような気分だった。
แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่มีคุณค่าสำหรับข้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด
まるで一緒に冒険していた
เหมือนข้าได้กลับไปเมื่อสิบปีก่อน
あの輝かしいじゅうねんまえに戻れたみたいで、ずっと
ที่เราเคยออกผจญภัยด้วยกัน ถึงข้าจะพยายามทำเป็นเข้มแข็ง
強がってたけど、
เออแข็งแกร่ง <laughs> มาตลอด
私もまだ
แต่ที่จริงข้าก็
子供だったのかもしれないね。
ยังคงเป็นเด็ก อ่า
私は
ข้าจะ
もっと強くなる。
แข็งแกร่งขึ้น
あなたがどんな選択をしても、
ไม่ว่าเจ้าจะตัดสินใจแบบไหน
その選択を後悔しないように。
ข้าจะไม่เสียใจกับทางเลือกนั้นอย่างแน่นอน
あなたが前みたいに、
เจ้าจะได้ภาคภูมิใจและกล้าพูดได้เต็มปากว่า
これからも、うちの自慢の姫様です。
จะอยู่ที่ไหน นี่ก็คือเจ้าหญิงของเรา
胸を張れるように。だから、
เพราะฉะนั้น
最後は
เมื่อตอนสุดท้ายมาถึง
自分に嘘をつかずに
ข้าให้ข้าอยากให้เจ้าเลือก
選んでね。
อย่างซื่อสัตย์
約束。
สัญญานะ อืม เอาน้องกลับไปด้วยได้ไหมแม่งเอ้ย ใกล้จะจบแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห ของแบบไม่ต้องหา เดิน <laughs> กูแค่เดินมาไม่ของครบแล้วอ่ะ คืออะไรวะเนี่ยแม่ง อ้าว โอ้ย เอาเลยเหรอ มาดิครับ
遅かったな。
เจ้ามาสาย
ホストを待たぞ。
การปล่อยให้เจ้าบ้านมารอเนี่ยเป็นเรื่องที่เสื่อม
カンタベリーの姫、
เจ้าหญิงแห่งกันทบุรี
そして
และ Guardian
ガーディアンよ。
お前が
ท่านคือ
ダーク・メイガス。
นักเวททมิน
その姿。
ทำไมร่าง
もう形式ばった挨拶もいらない。
ไม่ต้องมีวิธีรีตองอะไรแล้วเหรอ
これで
เพราะมันจะไม่มีครั้งต่อไปแล้ว
最後なのだから。貴様らにとっても、
ทั้งกับพวกเจ้า
私にとっても、
และข้า
なあ。
ช่างน่าขำเสียจริง
皮肉なものだ。初めて貴様らに会ったのも、
ตอนที่ข้าเจอพวกเจ้าครั้งแรกก็เป็นบัลลังก์คล้ายแบบนี้
このような玉座だった。チビのくせに、
เจ้าหญิงตัวน้อยที่บังอาจจองจำข้าไว้ในชั่วคราว
止めた姫。そして、
และ
ガーディアン。
Guardian แม่งเอ้ยมันจริงจังนะเนี่ยขอโทษนะแต่ข้าน่ะมีแฟนแล้ว ขอโทษนะแต่ว่าเราอ่ะมีองค์หญิงแล้วเบส
<laughs>
<laughs> อะไรวะเนี่ย
信じられるか？
เจ้าเชื่อไหม
こんな軽薄な貴様ごときを
เพื่อทำให้คนที่เล่นมุกตลกงี่เง่าไม่เข้าเรื่อง
時空の狭間に
อย่างเจ้าล่องลอยอยู่ในมิติแห่งเวลาน่ะ
葬るため、そのたった一つの術式のために
ถึงกับต้องใช้คริสตัลอายุสิบปีเพื่อทำเทคนิคนั้นเพียงแค่ครั้งเดียว
じゅうねんぶん、じゅうねんぶんのクリスタルを浪費したのだぞ。
แต่เจ้าก็ยังกลับมาอยู่จุดยุคเดียวกัน
そこまでしたのに、貴様はなぜか同じ時代、
ห้วงเวลาเดียวกันกับข้าอีก
同じ空間に戻ってきた。まるで誰かが
เหมือนใครกำลังล้อเล่นกับพวกเราอยู่เลย
我らをもてあそんでいるかのように。な。
เนอะ เฮ้ย
Guardian。
Guardian
あのお方、貴様との接触は最大限避けるようにと言っていた。貴様と関わらずにそれが一番
ผู้กอบกู้บอกกับพวกเราว่าจงอยู่ห่างจากเจ้าให้มากที่สุด ถ้าไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกันเลยก็ยิ่งดี
と。私の考えは違う。
แต่ข้าไม่เห็นด้วย
我らと貴様が交わらぬ運命
ดูเหมือนว่าโชคชะตาที่เราไม่ต้องมาข้องเกี่ยวกันจะไม่มีอยู่จริง
存在しないようだからな。
อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ <coughs> เอา เอางี้ เอางี้ อ่า ชื่อตอนแรกมันคือนักเวททมิฬใช่ไหม แต่ตอนนี้แม่งถือดาบใหญ่เหมือน Berserk เลยนึกออกปะ <laughs> คืออะไรวะเนี่ย ถ้าอีก ถ้าถ้าเกมนี้แม่งมี มีตัวเทงที่ใช้อาวุธเป็นกระทานี่กูก็จะไม่แปลกใจแล้วนะ ถึงเวลาต้องชดใช้กับของเจ้าแล้ว
それは私のセリフだ、
นั่นเป็นคำพูดของข้าต่างหาก
ガーディアン。
Guardian
貴様と私の
ความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงของพวกเราเนี่ย
忌々しい悪縁。
เฮ้ย
今ここで
ข้าจะทำลายมันที่นี่ตรงนี้
断ち切ってくれる。
เดี๋ยวนี้เลย นักเวท <laughs> นักเวททมิฬ ถือดาบอันโคตรใหญ่เดี๋ยวก่อน <laughs> ก็มาดิครับ มาดิครับ อันแน่ อันแน่ ไม่โดน ไม่โดน เฮ้ย ทำไมไม่ติด skill เนี่ย โอ้โห โอ้โห แรงอยู่นะ แรงอยู่นะ มาดิครับ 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 ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
仲間たちの敵。
ไม่ต้องจูบก็ได้มั้ง บอสตีไม่เข้าเนี่ยฮะ โอ้โห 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 ก็ยืนแทงไปเลยดิครับ
まだ先は長い。
Easy ตัวระเบิดไปดิ
ただの雑魚でしかない貴様が、
เจ้าที่เคยเป็นแค่สวะไร้ค่า
たった数ヶ月で、
แต่เพียงแค่ไม่กี่เดือน
なぜ。
เออหน่านี้
Guardian。
ครับว่าไงครับเรียกเรียกบ่อยนะเนี่ย
やはり貴様は、
เจ้ามัน
常軌を
ไม่ปกติจริงๆด้วย
逸している。貴様だけは、
เจ้าต้องตายอยู่ที่นี่
どうしてもここで殺さねば。
อะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
それか
แม้ว่า
同時に私
ข้าจะต้องสละชีวิตของข้าเองด้วยก็ตาม
終焉をもたらすとしても。
โอ้โอ้
救世主よ、
ผู้กอบกู้
お許し
อภัยให้ข้าด้วย
を。
เฮ้ย อะไรอะ
終わった。
มันอะไรกัน What the fuck เดี๋ยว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 ให้กูทำอะไรเนี่ย อ่า What เอาละมืดอย่างนี้ทำไงวะเนี่ยเฮ้ย
この日が
ร่างนี้
最大の罪。
คือบาปสูงที่สุด
人を捨てる君たち。
ละทิ้งความเป็นมนุษย์
だが
แต่ว่า
主のためなら、
เพื่อการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์
人類のためなら、
เพื่อความยั่งยืนของมนุษยชาติ อะไรวะงงวะ
この身を捧げよう。
เฮ้ย อะไรคือโดนโอ้ย นึกว่าเหมือนมันเหมือนหลุมดำเลยอะตรงกลางอะ โอ้ยมังกรเหรอ
決着だ、Guardian。いや。
ไม่สิ
破滅をもたらす者よ。
มัน มันนักเวทมินตรงไหนมาถามก่อน โอ้โห ก็ก็ดูก็ดูเหมือนจะไม่ยากปะเฮ้ยออกไปเพื่อนออกไป ไม่โดนครับไม่โดน อ๋อมันมีตีมือเหรอเนี่ย เฮ้ยปูปูอย่าตายปู โอ้ยเหี้ยแรงจัดเดี๋ยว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  เหี้ยแรงจัด ฮิวหน่อยครับฮิวหน่อยฮิวหน่อยเหี้ยแรงเกินโอ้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 มีลูกน้องด้วย โอ้ my god เราใจกันไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกาเบียนไม่ตีวะเนี่ยลืมใส่อาวุธมาหรือเปล่าเนี่ย
仲間たちの敵。
อ๋อตีอยู่ตีอยู่ตกใจแม่งเลย เฮ้ยออกไปออกไป ชิบหายแล้วโดนขัง เออมันก็มันก็ชิวๆเปล่าวะ ก็จะชิวปะวะ นะยังไงครับยังไง ยังไงสิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> ยังมีอีกเหรอเนี่ย อ๋อจบแล้วโอเค อ้าว <laughs> เหมือนจะยังไม่จบนะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
私たちの未来を返して。
มันมันจะมังกรก็ไม่มังกรแล้วตอนนี้เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหโอ้ไม่โดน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 ครับไม่โดน อ้ายหลบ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  เฮ้ยปูโอ้ยองค์หญิงเกือบตายชิบหายแล้ว เราเราต้องหลบด้วยตีไปแล้วเราต้องหลบด้วยวิ่ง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 ก่อนวิ่งก่อนเออเออเออ ไปครับชุดใหญ่ครับชุดใหญ่ ชุดใหญ่ไปเลยครับ
私に力を。
มาเดี๋ยว โอ้โอ้โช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 โอ้ไม่ต้องหลบก็ได้มั้งมันก็มันก็ขันขันปะวะ มันก็ขันขันปะวะเพื่อน มันก็ขันขันปะวะเพื่อน
ディアン様を行かせるわけには
เจ้าฟู ผู้กอบกู้นี่คือใครวะ
いかせるわけには。
อืมผู้ก่อกู้เหรอแสดงว่าอันนี้มันไม่ใช่บอสใช่ไหมเนี่ย ไอ้ผู้กอบกู้เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันมีไอ้บอสเวอร์สองอะที่พูดถึงผู้กอบกู้เหมือนกัน ไอ้นี้คือตัวอะไรวะเนี่ย
ねえ。
Guardian ครับว่าไงครับ
これで
สสสำเร็จ
全部終わったんだよね。
ทุกอย่างมัน จบแล้ว พวกเราทำได้แล้ว
うん。
จะใช่เฮ้ยทำไมมันดูเหมือนยังไม่จบยังไงไม่รู้วะ ยังมียังมีร่างสี่ปะเนี่ยฮะ
ところで、
อ่าครับ
私の予想通りだったら、
ถ้าข้าเดาถูกแล้วก็อีกเดียว
もうじきに。
อีกเดียวมันจะถล่มใช่ไหม
Guardian 姫、
ตึกจะถล่มใช่ไหม หรือยังไง
二人とも無事だったか。
ทั้งสองคนปลอดภัยใช่ไหมอ๋อใช่ครับ
一体何が起きたの？
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
城の上の方から
เราได้ยินเสียงกรีดร้องน่าขนลุก
おぞましい奇声が聞こえたと思ったら、
จากบนปราสาทเอ่อ
インベーダーのやつら
และจู่ๆพวก
急に逃げ去っていって。
อินเวเดอร์ก็พากันเพ่นหนีออกไปหมด
二人とも。
ทั้งสองคน
終わったのか。
ทำสำเร็จแล้วงั้นเหรอ
うん。
ใช่ เออ
ダークメイガスは
แล้วเวทบินหายไปแล้ว
もう消えた。
อ๋อตอนแรกนี่ผมนึกว่าไอ้ตรงนี้มันพังไปแล้วนะ
つまり
ถ้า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 อย่างนั้นทุกอย่างก็จบลงแล้วใช่ไหม
全部終わったんだよね。もう家に帰って
วันนี้ข้าจะได้กลับบ้านไปพักผ่อนอย่างสบายใจได้แล้วเหรอ
ゆっくりしていいんだよね。いや。
เอ่อยังหรอก นั่นสิมันดูเหมือนยังไม่จบยังไงไม่รู้
まだ一番重要なことが残っている。
ยังเหลือเรื่องสำคัญที่สุดอยู่ฮะยังเหลืออะไรอีกวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันประตูวาร์ปหรือเปล่า
あれが。
นั่น
な、何よあれ。
เออเอออะไรนะสิ่งนั้น
あれは。
สิ่งนั้นก็คือโอ้มันเปิดออกมาเองเลยเหรอ
そう。あれで、過去に。
มันอาจจะเป็น portal ที่เจ้าสามารถกลับไปยังโลกเก่าอย่างนี้นี่เอง
なるほど。術式の使い手が消えたから、
ในเมื่อผู้ไล่คาถาสูญสลายไป
脳筋くんはもうこの世界に縛られなくなったってこと？
งั้นตอนนี้การเดียนก็ไม่ต้องถูกกักขังอยู่ในห้วงเวลานี้แล้วใช่หรือเปล่า
先ほど私たちが目撃した
ป
反物質現象。
รากฏการณ์ปฏิสสารที่พวกเราเห็นเมื่อกี้
それもきっと今この瞬間の前触れだったのだろう。
คงเป็นลางบอกเหตุของช่วงเวลาในตอนนี้สินะ
奴が過去に戻ったら、
ถ้าการเดียนกลับไป
俺たちも幸せだった頃に戻れるのか。
แล้วโศกนาฏกรรมทั้งหมดของพวกเราจะเป็นจะถูกย้อนกลับไปใหม่หรือเปล่า
ここでの悲しみはなかったことになるのか。
ก็
いや、そうとは限らない。
ไม่หรอก ข้าคิดว่าไม่อย่างนั้น
ブラウン理論によると、
ถ้าอ้างอิงจากทฤษฎี
私たちの世界は変異するだろうけど、
บราวน์ โลกของพวกเราจะแปรผันไป
トランク理論になれることになる。そのどっちって可能性もある。ね
การเดียน
え、どっちを選ぶのか、
การตัดสินใจครั้งนี้
あなたが決めて。
เป็นของเจ้าโดยสมบูรณ์
私は待ってるから。
ข้าจะรอการตัดสินใจของเจ้าอ้าจบแล้วเหรอเนี่ยแต่ว่าแต่แต่ทำไมของยังไม่ครบวะเนี่ยเดี๋ยวอ๋อนี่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 เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วนะถ้าไม่เดินมาเช็คข้างล่างนี่คือไม่ได้แล้วนะโอเคน่าจะน่าจะหมดแล้วปะไม่น่าเหลืออะไรแล้วโอเคไปแล้วนะไปแล้วนะองค์หญิงบ๊ายบายนะ
それと、ここまで来る途中に私が言ったことを
อย่าลืมที่ข้าพูดไปเมื่อกี้ล่ะ
思い出してほしい。
แน่ใจครับ ใช่ เราต้องกลับไปหาองค์หญิงน้อย
もう決まった。
เจ้าตัดสินใจแล้วเหรอ
そう。
นั่นสินะ
あなたならそう言うと思った。
ข้าคิดว่าอยู่แล้วว่าท่านเป็นเจ้าก็คงต้องพูดแบบนั้น
あなたを待っているみんなのためにも。
เพื่อทุกคนที่กำลังรอเจ้าอยู่
私も。
ข้าคิดว่าน่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้ว
それが一番正しい
การตัดสินใจที่ถูก
選択だって。
โอ้ยอย่าร้อง กอดกันสักทีก่อนมะ
正しいはずなのに。
เจ้ากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
なんで、
ทำไม
どうしてこんなに、
ทำไมข้าถึงได้
私は、
น่าสมเพชขนาดนี้กันนะ
何度も、何度も覚悟を決めたはずなのに、
ข้าเตรียมใจมาดีแล้วแท้ๆ
こんなところ見せないって
ข้าตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้เจ้าเห็นสภาพแบบนี้แท้ๆ
決めたのに。
โอ้โห ไอ้ ไอ้ไหนมันกล้าตอบอันขวาเนี่ยคือแบบโคตรหน้าตีมืออะมองดูเฉยๆเนี่ยมึงทำได้ยังไงวะ
来ないで。
อย่าเข้ามา
約束したんだから、
ก็ข้าสัญญาแล้วนี่แหละ
私
ว่าข้าจะ
強くなるって。
แข็งแกร่งขึ้น
ねえ、私が危ないとき、
ในตอนที่ข้าตกอยู่ในอันตรายที่สุด
いつも
จะมักจะ
あなたが駆けつけてくれた。
มาคอยอยู่เคียงข้างข้าเสมอ
今回なんて
ไม่เว้นแม้แต่ครั้งนี้
じゅうねんという時を超えて
ที่เจ้าข้ามเวลามาถึงสิบปี
来てくれた。あなたが過去に戻っても、
ถ้าตอนนี้เจ้ากลับไปยังอดีต
もう二度と
ถ้าเราจะไม่ได้พบกันอีกต่อไป
会えなくなっても、私、
ข้าจะสามารถไปต่อได้ด้วยคนเดียวได้ไหมนะ
一人でうまくやれるかな。私、
สักวันหนึ่ง ข้า
いつか
จะสามารถ
笑いながら
พูดเรื่องนี้ด้วยรอยยิ้มได้ไหมนะ
言えるようになるかな。ねえ、私、よくやったでしょって、一人でも、あなたが自慢できるくらいの姫になれたよって。
อืม อยากเอาน้องกลับไปด้วยจัง แต่อย่างน้อยฮะ อย่างน้อยก็กอดกันสักนิดก่อนไปได้ไหม อย่างน้อยมันก็ อย่างน้อยก็เป็นครั้งสุดท้ายแล้วอะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะอย่าลืมใช้ปืนลูกซองพิสูจน์รักแท้กับแฟนของท่านล่ะ อะไรของมึงเนี่ยเอาจริงๆนะแม่งนะแบบถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆแล้วแม่งมาพูดอะไรอย่างนี้แม่งคือแบบโคตรน่าตบกะโหลก แน่นอนมันต้องต่อกันซ้ายอยู่แล้ว มานี่มาโอโอป่ะ
バカ。
เจ้าโง่เอ้ย เออ
泣かないように頑張ってたのに、どうしてそういうこと。
อืม
ありがとう。もう大丈夫。行って。あのポータルの向こうへ。あなたを待っている人がいるから。
ก็เธอนั่นแหละที่รออยู่ กลับไปก็กลับไปหาเธอนั่นแหละ องค์หญิง
過去の私たちのことも頼んだぞ。
マギトンコイルの電熱係数はにてんなないちはちさんよ、忘れないで。元気でね。
อ่าแบบนี้เรียก happy end ได้หรือเปล่านะ
さようなら。過去の私によろしく。
เชี่ยแม่งขนลุก ฮะ อย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ขึ้นขึ้น end credit เหมือนจบหนังอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะไม่มีอะไรนะถ้างั้นเดี๋ยวผมขอข้ามตรงนี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอเค
あいつまた怒ってる。
ยายนั่นโมโหอีกแล้วเหรอ
だからお前んところの騎士逃げたんだろ。
เจ้าทำหน้าแบบนั้นอัศวินถึงหนีไป
違うもん。
ไม่ใช่นะ Guardian ไหนแค่ออกไปผจญภัยต่างหาก
今はただ冒険に出かけてるところなの。
เออ
すぐに戻るって言ってたもん。
เขาบอกกับข้าว่าเขาจะกลับมาโอ้ร้องไห้ซะแล้วเอาไอเด็กเปรตสามตัวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
泣いてやんの。
เดี๋ยวไม้มาดิ โอ้น้อง เราจะไม่กลับมาได้ยังไงอ่ะในเมื่อน้องน้องรออยู่อย่างเงี้ยโอ้โห เฮ้ย อ๋อนี่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหม จริงๆด้วยมันเป็นโลกคู่ขนานสองสองโลกจริงๆด้วยตอนเนี้ยมันเป็นสองเส้นแล้ว อืม เอ้า ถ้าอย่างนี้ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเรากลับมา
ガーディアンが戻りましたね。
Guardian กลับมาแล้ว อืม
いくつもある世界線の中のどこかへ飛ばすというのは
เป็นการที่ทำให้ล่องลอยอยู่ในห้วงเวลาหนึ่ง
斬新なアイデアでしたが、
จากห้วงเวลาหนึ่งมา มามากมายอย่างนับไม่ถ้วน
こういう結果になるということは、
แต่ท้ายที่สุดแล้วแม้แต่ความพยายามของท่านก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งจากระบบทั้งหมดหรือเปล่า
あなたの試みすらも所詮ことでしょうか。あのアイデアが一体何個目なのか、
ท่านออกไอเดียเดิมๆแบบนั้นมากี่ครั้งแล้ว
あなたは覚えていますか？
うん。
เอาจริงๆนะ เสียง
あなたは今や
ตอนนี้ท่านกำลังดูถูกความทะนงของท่านเองทำให้ไขว้เขวอยู่นะ
自身のエゴに支配され、そのエゴは私やあなたより
เนี่ยมันยิ่งใหญ่เกินกว่าตัวข้าและท่านมาก
ずっと大きな存在。
今日は随分とおしゃべりだな。
วันนี้จะพูดมากเกินกว่าปกติแฮะ
カミラの妹が気になるのか。
เพราะน้องสาวคามิเลียหรือเปล่านะ
あからさまに避けると、かえって目立つぞ。
เจ้ายิ่งหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงมันก็ยิ่งน่าสงสัยนะ
確かに、
การที่การเดียนกลับมาถือว่าอยู่นอกเหนือความคาดหมายเลยทีเดียว
あいつが戻ってきたのは予想外だ。カミラの妹がそこに関わっているのもうなずける。
แต่นั่นก็ไม่ได้ ทำให้ความคิดที่ว่าน้องของคามิเลียมีส่วนเกี่ยวข้อง
些細なバグに過ぎません。
มันอาจจะเป็นแค่ข้อผิดพลาดเล็กน้อยก็ได้
余裕がなさそうだな、女王。
เจ้าดูกังวลนะ กูว่าแล้ว
今日も交渉は決裂ですね。
วันนี้การเสวนาของเราก็ไม่ลงรอยกัน
いつものことだろうよ。
ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนี่
些細な事象にあまり固執しすぎない方がいい。
อยากฝากความหวังไว้ที่ข้อผิดพลาดเล็กน้อยมากเกินไปจะดีกว่า
ガーディアンは必ずや、
การเดียนจะต้องถือดาบ
かの剣を持って
มายืนตรงหน้าท่านอย่างแน่นอน
あなたの前に立つでしょう。あなたたちという存在は、
เพราะนั่นคือเหตุผลที่อย่างเดียวในการมีตัวตนอยู่ของพวกท่านยังไงล่ะ
そうなる運命なのです。救世主。
ผู้กอบกู้ ตอนแรกอะผมคิดไว้แล้วว่าเสียงมันคุ้นๆมากเลย ว่าเป็นเสียงของพี่พี่ของน้องหรือเปล่า เฮ้ย กันดั้มเหรอ เอ้ยไม่ใช่กันดั้มดิมันเหมือนอะไรนะ Transformer นะเมื่อกี้